ที่ไหนก็คิดถึงค่ะ
ฟู้ด
อันนี้ก็จะเป็น
อร่อยมากค่ะ
พอ พอกิน พอชิมดู
อย่างนี้ไปด้วย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อตุ๊ก ก่อนหน้านี้ 15 นาทีค่ะ ฉันอยู่ที่ใจกลางเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลี แต่ตอนนี้ค่ะ ฉันอยู่ประเทศไทย ทำไมนั่นล่ะคะ ดูบรรยากาศรอบๆสิคะ กรอบรูปที่มีคำสอนของพระอาจารย์ววชิระเมธีกับคำสอนหลายสิ่งหลายอย่างที่เธอควรเพื่อความสวัสดีแห่งชีวิต ภาพช้างเผือกคู่บารมี ภาพคู่บารมีในหลวงรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ และอีกหลายสิ่งหลายอย่างค่ะที่แสดงความเป็นไทย ต้นโพทองที่ติดอยู่บนฝาผนัง สวยงามค่ะ ที่นี่ค่ะคือร้านอาหารไทยในฟลอเรนซ์ Siam Thai Restaurant Firenze วันนี้ฉันกับเพื่อนๆคนไทยมาเลี้ยงต้อนรับพี่อ้อยที่กลับมาจากประเทศไทยค่ะ
พี่อ้อยนี่เพิ่งกลับมาจากไทยนะคะ เออกลับมาจากไทยแต่ว่าเราก็ต้อนรับ พี่ปุ้มด้วยร้านอาหารไทยค่ะ <laughs> เพราะว่า
เหมือนไม่เคยกินอาหารไทย
คือจริงๆแล้ว
กลับเมืองไทยกินเมนูอะไรบ้าง
ค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้
<laughs>
แต่ดูเหมือนสั่งมานี้
แต่ก็คิดถึงค่ะ
แต่ที่สั่งมาเนี่ยเหมือนไม่เคย
อยู่ที่ไหนก็คิดถึงค่ะ
สั่งกุ้งแช่น้ำปลาให้พี่อ้อยกินด้วย <laughs> เผ็ดเผ็ด
ที่ไหนคะเนี่ยที่ไหนคะ
ที่นี่ที่ไหนเอ่ย ที่ไหนเอ่ย
สยามไทย Restaurant Firenze
ฟลอเรนเซนะคะ ร้านอาหารไทยที่ฟลอเรนซ์นะคะ โอ้กุ้งแช่น้ำปลานะคะ สุดๆพริกจากสวนนะคะ
คือที่กลับเมืองไทยเมนูนี้ไม่ได้สั่งใช่ไหมคะ
รสชาตินี้
แบบกิน KFC ใช่ไหมคะ
เอาพี่กิน KFC กลับไทย
อร่อย รสชาตินี้อร่อยมากเลยค่ะกลับไทยนะคะเหมือนน้องว่ากลับไทย
ค่ะได้ไปกิน KFC
ไปกิน KFC
อ๋อ กิน KFC ที่ไทยโอ้
กินซุ
สุกี้ด้วย
อาหารไทยเราหลากหลายค่ะทุกภาค
แต่พอกลับมาอิตาลีมากินลาบ
ลาบค่ะ อะไรนะ
กิ้งค่ะ
อะไรนะ อะไรนะ นี่นะอะไรนะ นี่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 อะไรนะ
มีน้ำตก
น้ำตกค่ะ แล้วก็ยำซีฟู้ด
ยำ อันนี้ก็จะเป็น เหลือแต่ผักไม่เหลือ
เหลือไม่ได้อันนี้ก็ตุ๊กกินหมด อันนี้กุ้งแช่น้ำปลาตุ๊กเหมาค่ะ ตุ๊กเหมา แซ่บหลาย กินไปร้องไห้ไปนะคะ กุ้งแช่น้ำปลา
อร่อยมากค่ะจานนี้
อันนี้ผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วซีฟู้ดเอา
คั่วกลิ้ง
อันนี้คั่วกลิ้งอ่ะคั่วกลิ้งอร่อยคั่วกลิ้งอร่อย
อ๋อแล้วก็ร้านนี้เขาใจดีแถม มีแถม
มีคั่วผัดวุ้นเส้นใส่พริก
ใจดีมากเลยนะคะ
โอ้คนถือก็สวยนะคะ คนถือก็สวยค่ะ
ก็ทานกันเรียบร้อย
แล้วก็ท่านผู้ชายทั้งหลายนี่ก็ กำลังสนทนาการเรื่องอะไรไม่รู้ค่ะ ฟังไม่ออกค่ะ
ขายดีก็ตรงนั้นก็ลองชิมก็แบบโอ้โหขายดีขายดีก็ได้ของตรงนี้
อร่อยไหม
เขินเขินอร่อย
ดู ดี
อร่อยใช่ไหมแล้ววันนี้เธอกินอะไรบ้าง
7
เฮ้ย
ก่อนที่ว่าจะติดโควิดนะขายไปได้4 เดือนนะ
อันนี้อร่อยมากค่ะ กุ้งแช่น้ำปลา
ก่อน ได้
สุดๆค่ะ
คอม
เหมือนกินอยู่สวนเลยค่ะ
อ่า
สวนพริกค่ะ
ของเราแล้วก็หาร
ส่วนพริก
ค่ะ
ในกลุ่มในล็อก
เรา
กุ้งแช่เหมือนสวนพริกค่ะ
40%ตรงนั้นจากตรงนั้นจาก 40%เราก็
คือเราออเดอร์อะไรนะเราออเดอร์แบบว่าขอแซ่บๆเผ็ดๆใช่ไหม
ฮะ ขอแซ่บๆใช่
ก็
แต่
ขอ
อยู่ได้ไงแล้วตอนนี้พอมาติด
เราก็ไม่คิดว่า
เราก็ไม่คิดว่าจะเอามาทั้งสวนค่ะ
โควิดเนี่ยมันอยู่ไม่ได้เพราะเราเคยใช้ตรงนั้นมา
พอ
ใช่
พอกิน
ใช่ใช่
พอ พอชิมดูนะคะ
แต่เราก็โอเค
เหมือนบรรยากาศนั่งอยู่แบบว่าอะไรนะ
แม่ก็ได้ แม่ก็ได้มาทำครีมทำอะไร
สวนพริกริมเดียว
ริม
แล้วก็ได้มารู้จักกาแฟ
ริมนาใช่ไหม
ริมนาอยู่เถียงนาน้อย
ได้มาอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบ
อยู่เถียงนาน้อย
step
เราเก็บพริกอยู่สวน
แล้วเก็บ พริกพริกเขียวๆนะ
ตอนนี้กำลังจะลองทำสบู่แต่ดูแล้ว
พริกเขียวพริกเขียว
แซ่บ
แบบ
ดูดูไม่
มาก
คิดว่าไม่เอาอะสบู่
แดงนะแต่ว่า สุดๆอะค่ะเหมือนพริกสวนใช่ไห่มพริกขี้หนูสวน
ก้อน ใช ใช่ใช่ว่าแบบ
ใช่ใช่เหมือนพริกขี้หนูสวน
อ่ะพริกขี้หนูสวนค่ะ
ใช่สบู่รู้สึกเกลื่อนเกลื่อนมาก
นี่ก็จะ
แล้วแบบขอไอเนี้ยอย.
เป็นซีฟู้ดนะคะอันนี้ก็
มาก
อร่อยมากซีฟู้ด
เรื่องมากสบู่
แล้วมันอาจจะเป็นมีน้ำหนักด้วยเวลาสดอะไร
ฟู้ดอร่อยมาก
ใช่ใช่ใช่
มันแบบ ถ้าครีมมันจะ
ผัด
ตอนนี้อาจจะทำ
เบา
ซีอิ๊ว
ผัดซีอิ๊ว
โฟมล้างหน้า ตอนนี้
อันนี้คั่วกลิ้ง
เราตอบไป
คั่วกลิ้ง
แต่ว่าก็จะเหลือนิดนึงแต่ว่าคั่วกลิ้งนะคะก็
แค่นี้ก่อนเนาะแค่นี้มันก็สามชิ้นแล้วนะสามอย่างแล้ว
จะอร่อยมาก
ทั้ง
คั่ว
รสชาติ
หลอดทั้ง
กลิ้ง
ก็จะ
ตลับทั้ง
รสชาติแบบ
เซรั่มแต่เซรั่มนี่งานเยอะมากเซรั่มนี่เบนเยียมก็สั่ง
ออกทางเหนือนิดนึงนะออกจะแบบหอมๆทางเหนือ
เบนเยียม
แล้วน้องบาลีเนาะชอบรูปหัวใจมากแตะไม่ได้นะเมื่อกี้เนี่ยป้าปุ้มกำลังจะเป็นจิตเขาแบบสายตาแบบไม่ได้
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยขนาดพี่อุตส่าห์
สัมผัสได้นะไม่เพียงสายตานะคะ
ตอนนี้ป้าป้า
ตอนแรกไม่เห็นสายตานะคะสัมผัสได้เลยว่าป้าปุ้มกำลังจะไปแทะ รู้สึกว่ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาบอกว่าอย่าใช่นะ
ใช่ใช่ป้าปุ้ม
ป้าจิ๋มอยู่ข้างๆก็บอกใช่ใช่นี่ไงกระสือเขามองอยู่
นี่เขา อย่างนี้เลยเนี่ย เออเขาอย่างนี้เลยเขาอย่างนี้จริง
ตอนนี้ดูได้ว่าใครจะได้ เขาจะอนุญาตให้ตอนไหน
ๆมารีขา
แต่สั่งใหม่น่าจะง่ายกว่านะ
เป็นยังไง
ของพี่ดาจะง่ายกว่า
ของพี่ดาจะง่ายกว่ารู้สึกว่าเทคนิคของป้าป้าแม่แม่ไม่ได้ผลแล้ว นะ
คุณครูอ้อยคะคุณครูอ้อยอยู่กับ เด็กๆมานานมีวิธีไหน
You open
มั่งคะ
and you give them
คือว่าถ้าเด็กง่วง เนี่ยเด็กจะ
you have
อ๋อเหรอคะ
okay
ปล่อยไปค่ะ
okay
อ๋อต้องปล่อยไปใช่ไหม คะ
Okay, you open and after you give for them, you give for them, you give for mom, you give for
มีวิธี ไหนมั่งคะ ที่ทุกคนจะ ได้ทานคะ
อ่ะเขาบอกแล้วว่าเขาจะ open แล้วเขาจะให้คนละหน่อยละหน่อย
อ๋อ มาริจางเก่งจังเลย
เห็นไหมเขาบอกแล้วอ่ะโอเค
ต้องแม่
มาจางเป็น
อ่ะ
ต้องมนุษย์แม่สาม
princess
เจนถึงจะ
very good อ่ะ you open you
หนูจะให้ใครก่อนคะ
ให้ใครก่อนให้ใครก่อน
open อ่ะอยู่ให้ใครก่อนคะ
หนูจะให้ใครก่อน
อ่ะหนูแบ่งใส่จานนี้ก็ได้ลูกอ่ะหนู
อามาจางแบ่งให้ให้ใครก่อน
open อ่ะ อ่ะให้โอบาจังเก็บไว้ตรงนี้
ให้ใครก่อนจ๊ะ หนูจะให้ใครก่อน
ให้ใครก่อนคะ
ให้
จ๊ะ
มาจางเก็บเทียนไว้ก็ได้
ใครก่อน อ่ะมาโอเวอ่ะให้มาม่าเก็บเทียนไว้
อ๋ออันนี้
อ่ะมาจางเอาวันนี้อ่า
อ่ะหนูเก็บไว้ก่อนอ่ะ หนูเก็บไว้ตรงนี้ลูกหนูเก็บไว้ตรงนี้
ไม่เขา
อ่ะแม่เก็บไว้ให้ไหม
นะคะ
แม่เก็บให้ไหมคะ แม่เก็บไว้ให้
ใช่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 อ่ะอ่ะได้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 
อ๋อเอาอันนั้นเอาอันนั้นเอามาแม่เก็บให้มา
อันนั้นเอากลับบ้านเลยลูก
อ่ะโอเค
เอากลับ
อาจะเอาอันนั้นกลับบ้านโอเคได้
ค่ะ อ่ะหนูจะเอาอันนั้นกลับบ้านแล้วหนูก็เอา หมีไปด้วย
เอามีไปด้วย
<laughs> นี่หมีไปด้วยอ่ะ
อันไหนคะเอาโอเคมาเอา
แล้ว
ทีนี้
กลับบ้าน
ก็อันนี้
พวกป้ากินข้าวเหนียวได้ไหม
You can open for them
ได้ไหม โอเค
อ่ะโอเค
โอเคเอานี้
เอามาเอาให้แม่มา
โอเคให้คุณแม่เก็บไว้นะ
ใครบอกว่ากูสั่งใหม่คนดีกว่า
เอามา อันนี้ให้แม่เก็บไว้เอากลับบ้านเนาะ
โอ้ thank you กลับบ้านเนาะอันนี้ละค่ะลูกอันนี้ละค่ะลูกอ่ะอันนี้ด้วยนะคะคุณแม่อ่ะ
กลับบ้านกลับบ้าน
สวัสดีค่ะ ร้านอาหารสยามไทย Restaurant Firenze นะคะ เป็นอาหารไทยรสชาติไทยๆอยากจะลิ้มชิมรสค่ะแนะนำมาที่นี่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเราก็
ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ทำให้วันนี้เป็นวันที่อบอุ่นสนุกและมีความสุขค่ะ ขอขอบคุณร้านอาหารสยามไทย Restaurant กับอาหารรสชาติแบบไทย แซ่บแบบจัดเต็มค่ะ
แล้วก็ welcome พี่อ้อย
Welcome welcome เปโตแอพี่อ้อยอ่ะ
Welcome to Italy.
welcome
Welcome อาฟอลโล
welcome welcome
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ